ความยั่งยืนก็คือนะครับเราสามารถอยู่รอดในตลาดนะครับ forex ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ต่อยอดอาชีพในการ run bot trade ได้ โลกสมัยใหม่ใช้ bot trade ในการลงทุนเราจะได้เอาเวลาไปวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากลยุทธ์การลงทุน ทั่วโลกใช้ bot trade เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่นะครับที่ใช้ bot trade ในการทำกำไรเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ EA ส่งเสริมนะให้ทุกคนได้ใช้ EA ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ทุกๆท่านนะครับ พี่ชายใหญ่ทั้งหลายนะครับนะ Good morning teacher นะครับ Good morning Good morning teacher see you again <laughs> see you again next time นะครับ นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากที่อย่างนี้นะเดียวอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดู Data ทำ setup ก่อนนะครับ ดูแบบนี้ก็คือทะลุขึ้นไปหลุดนะเด้งแต่ 4,700 4,675 เด้งนะครับ ตอนนี้ราคา future กับราคา spot ห่างกัน 5 เหรียญเนาะนะครับ อันนี้ setup ไว้แบบนี้นะครับ อ่ะ future กับ spot ห่างกัน 5 เหรียญนะครับ future จะเยอะกว่า spot 5 เหรียญนะครับ ดังนั้นก็เลยมองว่า ลงจะไปดูเหตุผลก่อนเนาะว่าทำไมมองว่าลงนะครับ เพราะว่าอันนี้จุด TP เนาะแล้วก็ปึ๋งแล้วก็จุด cut อยู่ตรงไหน จุด cut อยู่ตรงนี้นะครับ หลุด all time high แต่ว่าจุด cut เนี่ยผมแนะนำว่าต้องหลุด นะครับ หลุด high เดิมมาก่อนนะ high เดิมไม่ใช่เอาเป็นแบบ all time high นะครับ ไม่ใช่เวลา4,000เท่าไหร่นะ มัน 4,698ไม่ได้ 4,700 ดีนะครับ 4,698 เนาะ แล้วก็เดี๋ยวหลุดขึ้นมาปุ๊บ เดี๋ยว follow เลย เพราะว่า ตอนเช้าๆเนี่ย intraday มันอัปเดตแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะนะครับ อันนี้ วิเคราะห์ไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ไป TP ที่ 4,700 เลย แต่เผลอๆว่าระวังนิดนึงว่า ไอ้ไม้แก้เนี่ยแหละนะครับ มันจะไปไม่ถึง 4,700 นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัว Data OI นิดนึงก่อนนะครับ ตัว OI นะครับ ตัวปริมาณ Contract เนี่ย ซ้ายขวาได้เหมือนกันแต่ว่าหนักซ้ายนะครับ อย่าโดนหลอกเนอะนะครับ ผมเห็นหลายคนโดน Data ชุดนี้หลอกนะครับ คือหลอกยังไง ต้องแบบนี้นะครับว่า อ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าเอ้ย Data ชุดนี้ซ้ายขวาเท่ากัน นะครับ Data ชุดนี้เอ้ยซ้ายขวาเท่ากันนี่หว่านะครับตอนแรกผมก็นึกว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันแล้วเข้าใจตรงกันแล้วว่า เฮ้ย ตัวซ้ายขวาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เท่ากันถ้ามองแบบนี้ไม่ได้เท่ากันถ้าเราวัดกันที่ปริมาณนะคือปริมาณความสนใจนะครับในจุดนั้นๆเนี่ย มันไม่ได้เท่ากันเลยนะครับคุณต้องดูด้วยว่าไอ้เส้นสีเหลืองกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันขึ้นมาคู่กันดังนั้นถ้ามันเท่ากันแบบนี้ความยาวของเสา ในฝั่งที่ 4,600 เนี่ยนะครับ มันจะเยอะกว่าฝั่ง 4,750 4,700 เนี่ยตรงนี้นะครับ2เท่าตัวเห็นไหมครับเนี่ย contract ที่ปริมาณราคานั้นๆเนี่ยมันจะเยอะกว่าตรงนี้2ตัวนั้นถ้าเกิดว่าเอาเป็นปริมาณ contract เทียบเป็นเสายาวๆทีเดียวเลยเนี่ยคุณจะเห็นว่าฝั่ง 4,600 เนี่ยมันจะยาวกว่าฝั่งนี้ ฝั่ง 4,750 ฝั่ง 4,700 เนี่ย 2-3 เท่าตัวนะครับ นะครับดังนั้นถ้ามองแบบนี้ใครที่อ่านไม่เป็นหรือว่าลืมไปอะไรแบบนี้นะครับก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเท่ากันซ้ายขวาได้หมดจริงๆแล้วคุณต้องดูดีๆว่ามันไม่เท่ากันนะครับฝั่งซ้ายเยอะกว่า2เท่าตัวดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็มองว่าความสนใจของตลาดเนี่ยนะครับไม่ได้ไปสนใจ คือเขาก็สนใจทั้งสองฝั่งเอาง่ายๆนะครับรูปแบบแบบนี้เป็น volatility smile นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ smile สมบูรณ์ซ้ายได้ขวาได้นะครับซ้ายได้ขวาได้แต่ความสนใจหรือปริมาณ contract เนี่ยมันไปสนใจฝั่ง 4,600 มากกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ในส่วนของ OI ทีนี้มาดู Data Intraday นิดนึงนะครับ Intraday เนี่ย ผมสังเกตว่า ปริมาณ contract เนี่ยถ้าเอาตามหลักการปกติเนี่ยมันไม่ใช่นะครับปริมาณ contract ตามหลักการปกติแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แต่ว่า ปัญหาคือว่า แต่ตัวราคาเสือก run <laughs> ตัวราคาเนี่ย run เป็น real time เรียบร้อยแล้วนะครับ 4,677 นะขึ้นมาเรียบร้อยตอนแรก 4,680 ก่อนเปิดตลาดเนาะนะครับไอ้ก่อนเปิดกล้อง แล้วก็ราคาก็ run เป็น real time เรียบร้อยแล้วดังนั้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับถามว่า Data Intraday ชุดนี้เป็น Data ของใหม่ที่เกิดขึ้นมาไหม ผมว่ามัน ใหม่ไม่ได้นะเปิดช้านี่แต่ว่ามันอาจจะอั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องขอดูอีกทีนึงว่า ตอน 10 โมง 11 โมงเนี่ย Data ชุดนี้มันใช่ Data ของคนที่เทรดเมื่อเช้านี้หรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าราคาตัว future ตรงนี้ไอ้เส้นประสีดำเนี่ยวิ่งตามราคา future real time นะครับมีโอกาสสูงที่ contract ชุดนี้จะไม่รีไปเป็นศูนย์แล้วเพิ่มทีละร้อยแล้วไม่ใช่แล้วนะครับก็คืออันนี้แหละก็เล่นวันนี้แหละก็คืออันนี้เลยแหละนะครับนะครับมีโอกาสที่เป็นแบบนั้นมากกว่าแต่ถ้ายังไม่ชัดเจนผมเนี่ยยังไม่ชัดเจนเลยว่าเอ้ย มึงเอาราคาวิ่งมาแล้วแต่ว่า Data เนี่ยยังไม่เคลียร์หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่ผมเจอปกติแล้วเนี่ยถ้าราคาเส้นประสีดำหรือว่าราคา real time เป็น Data วิ่งแล้ว Data ในส่วนของ Put Option กับ Call Option ก็จะอัปเดตแล้วดังนั้นเช้านี้ มีโอกาสที่ 1,900 กับ 1,600 เนี่ยคือ Data ของอัปเดตตอนเช้านี้แหละนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว Intraday นะ Intraday ให้ความสนใจในฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ให้ความสนใจที่ 4,700 นะครับแต่ถามว่า 4,700 มีโอกาสขึ้นไปเคลียร์ไหมนี่ไงแหละนี่แหละคือสิ่งที่ผมจะบอกว่ามีโอกาสขึ้นไปเคลียร์นะครับดังนั้น pattern เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยถ้าเราแก้มีโอกาสที่จะขึ้นไป 4,700 ได้แต่ว่า เขาก็มีโอกาสที่ว่าตอนที่เขาวิ่งขึ้นมาจาก 4,650 ต้องอย่าลืมว่าตัว Data Intraday ไอชุดนี้มันมาจากเมื่อวันศุกร์นะครับพอมันมาจากเมื่อวันศุกร์แล้ว OI ด้วยเมื่อวันศุกร์ด้วยเมื่อวานเขาไม่มีให้เล่นนะครับพอมีให้เล่นเสร็จปุ๊บ ปัญหาคือว่ามันอั้นก็มาเป็นวันนี้เคลียร์ settle มาจากวันศุกร์ ปึ้ง ขึ้นมา 4675 มูลค่า option 4,700 มันจะเพิ่มขึ้นมหาศาลเพิ่มขึ้นมหาศาล675 แล้วไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งขึ้นไปชน 4,700 อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเก็บกำไรไป 30% 40% ก่อนก็ได้ อันนี้คือวิธีการขาย option สำหรับคนเล่น option เนอะนะครับดังนั้นไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งขึ้นมาถึง 4,700 แล้วก็ด้วยตัวปริมาณ contract ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับของ intraday นะที่ไปวางซ้ายสุดนะครับแล้วก็บทวิจัยของผมเนอะนะครับที่วิจัยมาว่าเยอะที่ไหนถ้า intraday เยอะที่ไหนมีโอกาสไปนั่นถึงประมาณ 80% นะครับก็มีโอกาสที่จะลงไปทางซ้ายมากกว่าที่จะวิ่งขึ้นไปหลุด 4,700 นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของการวิเคราะห์ตอนเช้าก็มีโอกาสที่จะวิ่ง pattern เดิมๆไปก่อนนะครับจนกว่า intraday เนี่ยจะชี้ชัดไปทางใดทางหนึ่งนะครับ intraday ตอนนี้นะครับชี้ไปที่ 4,700 แล้วก็ซ้ายขวาก็น้ำหนักเท่าๆกันนะครับมันไม่ได้โดดไปฝั่งเดียวเนาะนะครับเช้านี้ก็เลยมีโอกาสที่จะ มองว่ามีโอกาสที่จะวิ่ง sideway นะครับวิ่ง sideway เป็น pattern แบบนี้แบบเดิมๆนะครับเนี่ย อ่ะไปก่อน นะครับวิ่ง sideway เป็น pattern เดิมๆไปก่อน นะครับส่วนถ้าใครนะครับรอเทรดผมแนะนำว่าเทรดทีเดียวตอนอเมริกาตอนเย็นเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเทรดทั้งวันนะครับอ่ะประมาณนี้ดูอีกทีนะครับว่าตัวปริมาณเงินมันกองไว้ที่ไหนเนาะในส่วนของตัว OI OI คือเงิน Intraday คือความสนใจนะครับ Intraday กับ OI ไม่เหมือนกันนะครับ Intraday คือการเปลี่ยนแปลงของสัญญานะครับถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือว่าจุดสนใจ นะครับของตลาดว่าตลาดวันนั้นณวันนั้นแล้วก็เราจะเล่นซีรีส์วันสุดท้ายเท่านั้นนะครับย้ำนะครับหลายคนเข้ามาถามในเพจอาจารย์เอ็มเขาก็ต้องบอกไปตามตำราอยู่แล้วว่าต้องเล่นซีรีส์ที่ volume เยอะที่สุดต้องเล่นซีรีส์ที่ เป็นซีรีส์หลักนะไม่เล่นซีรีส์รองอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าผม ทำวิจัยด้วยซีรีส์ expiration วันสุดท้ายของตลาด วันสุดท้ายของตลาดทำไมถึงน่าสนใจนะครับหนึ่งคือโดนกองไปแล้วนะครับโดนกองไว้ด้วย กฎเกณฑ์ต่างๆทำให้เหลือแค่รายใหญ่ที่ fighting กันในวันสุดท้ายเท่านั้นนะครับรายใหญ่ทำไมถึงต้องบอกว่าเป็นรายใหญ่ นะครับคุณมีทุนสำหรับถือ คุณมีทุนสำหรับแปลงสัญญา option เป็นสัญญา future นะครับอันนั้นก็คือรายใหญ่นะนะครับนั้น setup เช้านี้มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้แบบเดิมไปก่อนนะครับแล้วก็มองว่ามีโอกาสที่จะลงนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอกันอีกทีอ่ะมองแบบนี้อ่ะมองแบบนี้มองยาวเมื่อวานก็มองยาวแต่ว่า ก็ sell อย่างเดียวกินหมูอย่างเดียวเมื่อวานนะครับสบายสบายนะ4675กด sell 5เหรียญ10เหรียญนะครับสบายสบายไม่ เทรดไม่ยากเมื่อวานเทรดไม่ยากนะเพราะว่าโดนลากก็โดนลากไม่ไกลเห็นไหมโดนลากก็โดนลากไม่ถึงครึ่งบล็อกเลยแล้วก็กลับมาก็มันเจี๊ยบอยู่ดีนะครับคุณกด sell 675หรือประมาณ 4,670 ราคา spot เนาะนะครับแล้วก็ TP สัก5เหรียญแล้วก็ถามว่า cut เท่าไหร่ดีโอ้โหผมว่าคุณเตรียม margin ไป cut นู่นดีกว่าครึ่งบล็อกเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเช้านี้ตอนนี้นะครับใครยังไม่แน่ใจผมเองเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยนะเพราะว่าวันไหนที่โดนมันหยุดข้ามวันแล้วเนี่ย intraday มันจะแบบเพี้ยนๆแบบนี้แหละนะครับเช้ามาเปิดมา 2,000 contract นี่แหละเนาะนะครับแต่ว่าจุดสนใจของตลาดเนี่ยก็ยังมองไปทางซ้ายนะอย่าให้ตัวเลข 4,700 หลอกตานะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เมื่อวานเขาไม่ได้เปิดนะครับมันเปิดมาเนี่ยเป็นของวันศุกร์เปิดข้ามมาครับเปิดข้ามมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับคิดว่า intraday ตอนเช้าถ้าเป็นของใหม่ขึ้นมานะครับเปิด 4,700 ถามว่าหลุด 4,700 ได้ไหมผมว่ายากนะครับฝั่งซ้ายยังมี Impact เยอะมากกว่า ประมาณนี้นะครับอ่านใจคนเล่น option อ่านใจ Market Maker <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับพี่ชายใหญ่นะตอนเช้านะครับก็มองไว้ว่ามีโอกาสลงเนาะ เจอกันที่ตอนเย็นนะครับแล้วก็วันนี้ใครจะเทรดก็เทรดนะครับใครไม่เทรดก็ต้องเทรดตลาดเปิดแล้ว <laughs> จะไม่เทรดได้ไงวะตลาดเปิดแล้วเนอะนะครับใครเทรดก็เทรดใครไม่เทรดก็ต้องเทรดเจอกันที่ตอนเย็นนะครับเช้านี้ทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็เทรดอย่างมีสติด้วยส่วน intraday ใครไม่แน่ใจนะครับดูตอน 11 โมง 11 โมงเป็นต้นไปคือชัวร์แน่นอนว่าไอ้ 1,900 นี่แหละใช่แล้วของวันนี้แล้วแหละนะครับใครไม่แน่ใจ intraday ตอนเช้าดู OI ก็ได้ OI ตัวเงินมันเอ็นมาทางซ้ายหมดนะครับมันยังอยู่ต่ำกว่า 4,650 ก็มีโอกาสที่จะลงเนอะนะครับ เจอกันทีตอนเย็นหลายเย็นแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ